กลับเข้ามาชมข่าวในช่วงนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะเราไปดูอีกหนึ่งผลงานของเจ้าหนูแซนดี้ดีกว่าค่ะล่าสุดก็มีการแข่งขันเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะก็เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำด้วยเหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วปาฏิหาริย์ก็ช่วยเขาได้อย่างปลอดภัยค่ะ แซนดี้ นิโคลัส สตูวิกนะคะก็เป็นนักแข่งตัวแทนประเทศไทยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี ในการแข่งขัน ฟอร์มูล่า เรโน ยูโรคัพ สองพันสิบเอ็ด ที่สนาม พอริคาร์เซอร์กิต ประเทศฝรั่งเศสที่ผ่านมา ทางทีมต้นสังกัดอย่าง Interweight เท็น Racing Team ก็ได้มีการปรับ setup เครื่องยนต์ของแซนดี้ให้ใหม่ ซึ่งให้มีความใกล้เคียงกับเพื่อนร่วมทีมนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับรถมากพอสมควร เริ่มต้นที่ race ที่ สิบเอ็ด นะคะ ในช่วงบ่าย แซนดี้เองก็อยู่ใน grid start ที่ สามสิบเอ็ด จะมีการออกตัวช้าออกมานิดหน่อยนะคะ ในช่วงของเริ่มต้นที่ grid แต่ว่าภายหลังตัวเขาเองนั้นก็สามารถที่จะแซงขึ้นมาได้ เพราะว่าเริ่มชินกับการ set up ระบบใหม่ บวกกับตัวเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้น อีกทั้งแซนดี้เองก็ได้พยายามเร่ง speed ขึ้นห่างจากเพื่อนร่วมทีมเพียงหนึ่งวินาที ซึ่งก็ถือว่าทำเวลาได้ใกล้กันมากที่สุดนะคะ ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพอจบการแข่งขันแล้วแซนดี้ก็สามารถคว้าอันดับที่ ยี่สิบสาม ไปครองค่ะ ส่วนการแข่งขันใน race ต่อไปก็คือ race ที่ สิบสอง นั้นทำผลสำหรับตัวแซนดี้เองนะคะ เพราะว่า qualify ได้ดีกว่ารอบที่แล้ว ขยับขึ้นมาอยู่ใน grid start ที่ ยี่สิบเก้า โดยแซนดี้นั้นสามารถออกสตาร์ทได้ดี ก่อนที่จะจบในส่วนของ lap แรกเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะไล่แซงขึ้นมาได้ถึง สาม อันดับ แต่เมื่อเข้าใน lap ที่สองเนี่ยในขณะที่เขากำลังพยายามไล่แซงคันหน้าอยู่นั้นก็ปรากฏว่ารถของแซนดี้เองก็ถูกประกบเป็นแซนด์วิชค่ะ แล้วก็อยู่ตรงกลางระหว่างรถทั้งหมดจำนวน สาม คันด้วยกัน จึงทำให้ล้อหน้าของรถคันหลัง พุ่งเข้าไปเกี่ยวกับล้อหลังของรถแซนดี้ แล้วก็เกิดการเสียหลักหมุนพลิกม้วนตัวในอากาศ ตกลงกระแทกพื้น ส่งผลให้ล้อรถนั้นพังเกือบทุกล้อเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะคะแซนดี้เองก็ได้ถูกส่งตัวไปที่ Medical Center ของสนาม แต่ว่าโชคดีนะคะที่หนุ่มน้อยคนนี้นั้นไม่ได้รับบาดเจ็บที่ร้ายแรงแต่อย่างใด ซึ่งแฟนๆของแซนดี้เองก็สามารถที่จะร่วมเอาทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจนะคะ เชียร์เจ้าหนูแซนดี้ในการแข่งขัน race สุดท้ายของฤดูกาลในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งก็จะปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ แปด และ เก้า ตุลาคมนี้ ที่สนามคาตาลุญญาเซอร์กิตในประเทศสเปนนั่นเองค่ะ